ครับสวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับเป็นวันพระนะครับเป็นวันพระนะครับวันนี้ก็หมอน้อยก็ได้พากระทำพิธีอยู่บนศาลาเสร็จไปหนึ่งจุดแล้วก็หน้า พ่อพญาเต่านะครับ
อะหังวันทา
และ ปู่ศรีสุโธนาคราชนะครับ
นาคาธิบดี
เสร็จแล้วนะครับตอนนี้
วิสุทธิเทวา
ก็ได้เข้ามาที่ยัง
ปูเชมิกายวาจาจิตัง
ถ้ำนะครับ ถ้ำนาคาของเรานะครับ
อะหังวันทา นาคาธิบด
ถ้ำบาดาลนาคาของเรานะครับตอนนี้
ี อินทรนาคราช
ก็
วิสุทธิเทวา
งวดที่แล้วนะครับก็เมื่อละสองสามวันที่แล้วนี่มีคนเข้ามา
ปูเชมิ กายวาจาจิตัง
นะครับมานำบายสีผลหมากพฤกษานะครับ
อะหังวันทา นาคาธิบด
มากราบไหีว้
ศรีสุโธ
แด่ปู่องค์อินทรนาคราช
วิสุทธิเทวา
นะครับที่อยู่ใน
ปูเชมิ กายวาจาจิตัง
ในถ้ำจำลองแห่งนี้นะครับและตอนนี้ก็หมอน้อยก็
อะหังวันทา นาคาธิบด
กำลังกระทำพิธี
ี ทุกๆพระองค์
นะครับกราบไหว้บูชานะครับ
วิสุทธิเทวาปูเชมิ
ถวาย ผลหมากพฤกษาบายสีนะครับ
อะยังมหานาโค อินทิมันติจุติมันโตอิมิเทการเรนะ
ตอนนี้นะครับตอนนี้อยู่ในพิธีอยู่นะครับ
มหานาคาปูเชมิ วันนี้ข้าพเจ้า นำเครื่องสักการะบวงสรวงมีบายสีเทพบายสีปากชามเครื่องไหว้บูชาต่างๆผลหมากรากพฤกษาหมากภูบุรีขนมต้มแดงต้มขาวเครื่องไหว้สรรเสริญบูชามาบูชาแต่องค์อินทรนาคราชแด่ปู่ศรีสุโธย่าศรีประทุมาปู่อนันตนาคราชอนันตไสยนนาคราชมุจรินนาคราชภุชงนาคราชสัตตนาคานาคราชคำแสนสิรินาคราชและพญานาคทุกเหล่าวงตระกูลผู้เลื่อมใสในศาสนาและผู้มีฤทธานุภาพ วันนี้ลูกหลานสักการะบวงสรวงบูชาท่านขอเชิญท่านมารับรู้รับเครื่องไหว้สักการะบวงสรวงเหล่านี้ที่ลูกหลานนำมาสรรเสริญบูชา ว่ามีโชคมีลาภมีทรัพย์เงินทองวันนี้เอาเป็นเหมาะสมวันดีมงคล ได้สร้างสถานที่แห่งนี้ขึ้นเป็นถ้ำวังนาคาอัญเชิญรูปหล่อรูปปั้นสรีสถานของปู่เจ้านาคาและดวงจิตวิญญาณได้มาสถิตอยู่สถานที่นี้เพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเคารพบูชาแก่องค์ ปู่นาคาทั้งหลายให้ลูกหลานผู้เริ่มใสศรัทธาในบารมีคุณงามความดีที่สร้างสรรค์และบูชาคุณพระพุทธเจ้าบำเพ็ญตบะดีแล้วขอเทพนาคาทั้งหลายจงมารับรู้รับเครื่องไหว้บูชาเหล่านี้ที่ลูกหลานจัดสรรมาบูชาขอเชิญท่านรับเมื่อท่านรับแล้วจงช่วยประทานความสำเร็จตามจิตปรารถนาตามวาสนาบารมีที่ลูกหลานมีวันนี้ขอบูชาท่านด้วยเครื่องสังเวยเหล่านี้ สาธุสักเคกาเมจารุเปคเรสิคารตเตจันตาริเควิมานีทิเประเทจะคามีตารุวนาคาหนีเกหวตุมิเกเต พมาจยันตุเทวาชารธารวิตเมยขะกันทพนาคาดิทันตาทันติเกยังมุนีวรวัจนังสาทโวเมสุนันตุ ธรรมสวนการโรอายัมปทันตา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 ขอเชิญเหล่าเทพเมรทิศทั้งหลายทั่วสากลนรกจงมารับรู้สู่เห็นมาช่วยเหลือหนุนนำสร้างวันนี้ลูกหลานมีโชคมีลาภจึงนำผลไม้ค่าศึกษาญาติพี่น้องทั้งหลายได้มีโชคมีลาภ ได้ทรัพย์ได้เงินได้ทองที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทพเทวดาได้ให้โชคลาภไป เขาได้โอนเงินโอนทองมาให้ลูกหลานตอนนี้ลูกหลานจึงนำปัจจัยเหล่านั้นมาแบ่งส่วนบุญส่วนทานซื้อผลไม้ค่าศึกษามาไหว้บูชาสรรเสริญแด่คุณเทพเทวดา และมีโชคมีลาภวาสนาก็ขอให้บุคคลที่ได้ร่วมทรัพย์ปัจจัยหรือบุคคลใดที่ได้เห็นก็ให้มีโชคมีลาภมีดวงชะตาดีวาสนาดีโชคดีสิ่งดีๆจงไหลเข้าชีวิตอย่าติดอย่าขาดทั้งการเงินการทองอย่าให้มีอุปสรรคอันใดต่างๆมาผ่านวุ่นวายขอบารมีเทพเทวาประทานดลดลบันดาลประทานพรเด้อปู่นาคาเด้อชีนี่มาสอยดานโชคลาภเด้อขอโศกต่อให้เพิ่นเด้อปู่เด้อ ให้มีโศกเงินแสนให้มีโศกเงินล้าน เป็นยังไงสูงเยสูงเรื่องมาเด้อปู่เด้ออ่าจุดธูปบูชาเลยที่นี่ อ้าว โศกโศก สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ก็กำลังไหว้ปู่นะครับเนาะหลังจากนี้ญาติพี่น้องเด้อนะก็ได้อาจารย์ก็ ซื้อผลไม้ ไหว้ นะให้ทุกท่านทุกคนละเด้อนะญาติพี่น้องก็ ร่วมอนุโมทนาทรัพย์ปัจจัยมาก็ ไปเอาเงินออกมาแล้วก็เอามา ซื้อผลไม้รากพฤกษานี่มาไหว้ บูชาแต่เช้าแล้วไหว้ ข้างหน้าไหว้องค์พ่อพญาเต่านาคราชก็ไหว้ให้แล้ว ไหว้ คุณเทพคุณเทวดาไหว้บูชาสรรเสริญไหว้ค้นควบถ้วนแล้วจนเข้ามาถึงถ้ำก็เอามาไหว้ ให้อีกแล้วทุกคน นะวันนี้นะจัดเตรียมเครื่อง ก็ขอต่อโชคต่อลาภอีกนะทุกคนนะ ให้ได้โชคได้ลาภเมื่อคืนนี้ก็ฝันดีมากทุกคน นะเมื่อคืนนี้ฝันดีมากๆเลยปู่ก็เหลือลงสีทุกคนนะลำตัวอะไรต่างๆเสร็จแล้วนะลำตัวเริ่มจะเสร็จแล้วก็เหลือนู่นเห็นไหม โครงสร้างถ้ำข้างบนก็จะยังเหลืออีกเยอะแยะเลยทุกคนนะก็ขอให้มีโชคลาภกันนะได้มาร่วมอนุโมทนาทรัพย์ปัจจัยช่วยอาจารย์สร้างเด้อ นี่ ยังเหลืออีกเยอะเลยนะครับถ้ำเนาะอ่าตรงนี้รูปร่างองค์ปู่เสร็จแล้ว เหลือลงแต่งตกแต่งสีสัน นะเหลือตกแต่งสีสันองค์ปู่นะแล้วก็จะมีองค์ปู่พญานาคอีกขึ้นมาอีกองค์ย่านาคีอีกแล้วก็หินงอกหินย้อยเราก็ยังไม่เสร็จเลยทุกคนนะวันนี้จึงมาเอาผลไม้รากไม้ที่ญาติพี่น้องทุกคนได้โชคลาภนั่นแหละ มา ไหว้บูชาต่อแล้วก็ขอโชคท่านต่อมาดูกันว่าจะได้โชคเลขตัวไหนวันนี้ ตรงกับวันที่หนึ่งตุลาคมทุกคน เตรียมมาลุ้นโชคลุ้นลาภกัน
เอาผลไม้มา
อ่าบูชาเลย เปิดทรัพย์เปิดเงินเปิดทองเปิดโชคเงินแสนเปิดโชคเงินล้าน นี่มือนี้ไฟคือกับพริบเป็นแสงสันดิแท้ฮะพึบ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 พุ่นนะ
สงสัยปูชอบ
อืม อ๋อพุ่นนะ ขอฟ้าฝนตกมาให้เขาให้น้ำปู ได้ตกแต่งให้ปู
เด้อมีเข้ามา
อธิษฐานเอาเด้อ โชคลาภเงินแสนโชคลาภเงินล้านได้ปู รางวัลใหญ่รางวัลที่หนึ่งโลด
ของรางวัลที่หนึ่งล่ะค่ะ
ขอโชคดวงดี โชคลาภทุกวันมีเงินทุกวัน เงินไหลมาโชคไหลเข้า ขอเลขแล้วนี่พี่น้องเด้อเดี๋ยวรอลุ้นกันเด้อพี่โอ้มีฮอดข้าวเหมาเด้ปู ข้าวเหมาสาดมาถวายแล้วปูบูชาปู ข้าวต้มมัดมาแล้ว ต้มมัดบอกพร้าวบอกสีดา ฝรั่ง กล้วยน้ำว้าองุ่นเป็นพวง โอ้ บายสีสวยงาม หมากผู้บุรีบูชาถวายปู น้ำเขียวน้ำแดงบูชา
เปิดโลด
ปูเปิดโศกเด้อปูเด้อ
เปิด
งวดนี้ ขอโศกคักๆปู รอลุ้นเลขเด้อพี่น้องเด้อบัดที่นี้เด้อ ขอโศกขึ้นแล้ว ที่เป็นเลขหยัง รอลุ้นรอลุ้น งวดที่แล้วใครมาขอก็ได้เก้าศูนย์ นะ บางคนก็ถูกจากโชคลาภอาจารย์สรุปเด้สามโตเป๊ะเลยพี่น้อง งวดที่แล้วเนาะ วันนี้เอาเลขปูกันเอาเลขปู
มันสิซอยเรียบเลย
โชคกำลังมาแล้วพี่น้องรอลุ้นอีกจักหน่อยก่อนเลขกำลังแล่น
เขาบ่เข้าแล้วแต่ว่า
รอลุ้นเด้
เอาแต่แต่เอาแต่มันผ่าน
อโชควันที่หนึ่ง
แตกแตกทูบแตก
เอาถูกแตก
บ่มีตัวเลข
ว่าเป็นตัวเลขพี่น้องเห็นตัวใดพี่น้อง ผมคือเป็นจั่งซี้พี่น้อง
แตกเขาไม่เลยอาจารย์
หึ
เขาไม่
โดนัทหยิบประมาณเลย
เดี๋ยวให้เพิ่นจุดหมดก่อนไหม้หมดก่อน
เท่คือเป็นบ่เห็นเลขเด้อพี่น้องเด้อนี่
มันบ่ทันหาย
เห็นตัวใดพี่น้องว่าเอ้า เบิ่งเอาเด้อนี่เด้อ
โอ้
หึ
จุดไหม
มันก็เป็นเลขอยู่เดะล่ะเนาะนั่น
ศูนย์บ่อาจารย์
เป็นอยู่เดี๋ยวเดี๋ยว
นั่นน่ะ
เป็นศูนย์บ่เลิกเลย
เดี๋ยวเลขกำลังมาตัวหนึ่ง
ห้าแปด
อย่าว่าเอาตัวชัดๆ
อันแม่นนั่นห้าเนาะ แล้วก็มาแปดตรงนี้
อืม
น่าสิเบิ่งเลขข้างไปหาเรามา
เดี๋ยวให้เพิ่นไหม้เบิด
เอาแม่มือ
ไม่เบิดแล้วเดะนี่
ให้ได้หลาย
เบิดแล้วบ่
แม่นก็มีแค่นี้ล่ะเลขแต่บ่เห็นตัวเลข
ให้ได้หลายตัวงู
ให้สองตัวน่ะ
นั่น
แต่เบิ่งจั่งซี้มันสิเป็นเลขคือจั่งห้าแปด
ออกอีกก็ได้
ห้าแปดสองอะ แตกออกสองข้าง
บ่เสียงท่อแตกที่ช่องนี้บ่มีนะ
ห้าแปดสอง อืม พี่น้องเห็นตัวใด มันแตกออกจั่งซี้เนาะ แต่ถ้าเบิ่งในกล้องก็จะเห็นเป็นเลขเลขห้าเลขแปด
โอ้โห
ก็จะเห็น
ไม่เห็นดอก
อืม ห้าแปดสอง
ได้ไป
บ่มีบ่มีตัวเลข
โอ้ยบ่เห็นดอกอาจารย์
บ่มีตัวเลขอะนะ
โชคโชคโชคพี่น้อง
บ่มีตัวเลขหมู่แต่ศูนย์น่ะ หมู่แต่ศูนย์อยู่ตรงกลางน่ะ
เป็น
แตกออกกับ ศูนย์ศูนย์ตัว
ศูนย์
ห้าแปดสองกับศูนย์ศูนย์พี่น้องเอา